ครับพี่น้อง อันนี้เขาอยู่บ้านโพพัฒนาพี่น้องนะครับเด้ออำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะพี่น้อง ครับมื้อนี้พากันย่างมาอยู่ในกลางป่าอ้อยนี่นะครับ มองไปตรงไหนมีแต่อ้อยครับพี่น้องโซนนี้จะเป็นอ้อยเด้อครับเด้อโซนมากจะเป็นอ้อยเด้อครับ จะเป็นอ้อยทั้งหมดเลยพี่น้อง มื้อนี้มาหาคุณแม่ครับคุณแม่ประกายแก้ว มาเบิ่งผลงานที่ว่าอั่น อ่าพอดีพอดีมาช่วงแนะนำนะพี่น้องเนาะผมมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วแล้วครับ คุณแม่เพิ่น อ่าอุดหนุนไปซองหนึงอยู่แต่ว่าก็เอาไปทดลองรถรถผักรถนี่ตามตามบ้านครับ แล้วคราวนี้มาเบิ่งอ้อยครับพี่น้องอ้อยที่ว่า เพิ่นจะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ฟูกรีนนะครับ สิมาฉีดอ้อยเพิ่น มื้อนี้ก็มันอยู่กลางทุ่งไอ้กลางอ้อยเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าอัน เพิ่นว่าอันเพิ่นเพิ่นให้พามาเบิ่งอ่ะพี่น้องมาเบิ่งว่าอันอ้อยเป็นจังไสนะครับนี่ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นว่ายังฉีดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าช่วงเมื่อกี้มื้อนี่ฝนตกหนักครับ ฝนตกหนักก็เลยว่าเออมาเบิ่งก่อน อีแม่ก็สิสั่งอยู่ดอกครับคุณแม่ก็สิสั่งอยู่ดอกแต่ว่าก็ ผมมาเบิ่งอ้อยกันว่าเป็นจังไส นี่แหละพี่น้องเฮ็ดงานเฮ็ดจังซี่แหละครับพี่น้องบุกถึงทีถึง ถึงหน้าถึงอ้อยครับ บุกถึงทีได้พี่น้องนี่ปลาอ้อยครับ แวะมาหาคุณแม่นี่ก็ค่ำๆเลยพี่น้องเกือบหกโมงแลงแล้วล่ะครับ อ่าโมงกว่าๆแล้วล่ะ เนี่ยผมผมถนัดเฮ็ดเอ่อเฮ็ดการตลาดเชิงรุกกับพี่น้องครับ บุกเข้าหาลูกค้าเลย อยู่ไสก็ตามบุกเข้าหาตลอด โอ้ยบางงานผมถ่ายวิดีโอเลยพี่น้องผมถ่ายไปสิบเจ็ดนาทีครับคราวนี้มือถือมันฮ้อนแฮงแล้วดับไปเลยก็ อัดวิดีโอหายไปเลยครับแต่ว่าถ่ายอยู่อีกหมู่บ้านนึงนะครับ ช่วงนั้นประมาณบ่ายสอง วิดีโอนั้นหายไปเลยผมถ่ายแต่งูเสียดายครับ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนอ้อยเป็นจักจักไร อ้อยอ้อยจักไรครับตรงนี้ อ้ายจักไรครับ สิบสามไร่สองงาน สิบสามไร่สองงานครับพี่น้องอ้อยแปลงนี้ครับ นี่แหละ กำลังพอฉีดพอดีครับเร่งไอ้ตัวฟูกรีนเร่งรากปรับสภาพดินครับ
ว่าน้ำท่วมนั่นเด้
น้ำท่วมพร้อมครับนี่ มัวแต่ดึงน้ำออกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอ่ะ
ลดความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับตัวนี้ปรับสภาพดิน
อันนี้ผู้จัดการใหญ่ครับพี่น้องผู้จัดการใหญ่ ปีชยศแสนกาครับผู้จัดการใหญ่ ของโรงงานได้นี่ คน <laughs>
สิบสามไร่กว่าๆตรงนี้
ครับ
ใช้สามซองพอเหลือเฟือครับ
อันนี้ก็สิสิบสามไร่กว่าๆพี่น้องสิใส่ฟูกรีนโกไอ้ฟูกรีนอยู่สามซองนะครับ
เกมมันพอดีแล้วนะสามซอง
สามซองพอดีพอดี
ทำอะไรครับ
อัดวิดีโออยู่ลูก
ครับ
มีหลานหน่อยมานำครับนี่
อืม เออมา คนหนองคายใช่ครับบึงกาฬเออบึงกาฬบึงกาฬหนองคายแล้วมันแยกกันนะ
วังหันน้ำเพิ่งท่วมนะพี่น้องอันนี้เพิ่งดึงน้ำออก เริ่มจะแห้งแล้วครับนี่ อืม บ่ว่าแล้วครับ สิบสามไร่ก็กลัวพี่น้องใส่อยู่สามซองครับสามซองพอดีพอดี
อันนี้ตอนแรกที่ตอนจังไหน
อันนี้อ้อยปลูกใหม่ได้พี่น้องครับปลูกใหม่ได้ครับนี่ นี่ครับกำลังฉีดพอดีเลยครับพี่น้องเร่ง ปรับสภาพดินครับฟื้นฟื้นฟูดินเร่งการแตกรากครับพี่น้อง ให้อ้อยเขาหาอัน หาอาหารกินได้เร็วครับเขาจะโตเร็วครับพี่น้องพี่น้องเขาต้นเขาจะแข็งแรงครับ ไปเขาจะแข็งแรงก็ ป้องกันโรคไว้ในตัวครับ อัน ข้างหลังผมกับ ข้างๆจะเป็นอ้อยอีกเจ้านึงนะครับมีมีหลายมีหลายเจ้าอยู่ อาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางนี้จักหน่อย ช่วงนี้ร้านที่นอนนี่บ่แทบบ่ได้เปิดแล้วครับพี่น้อง งานตัวนี้งานลูกงานเริ่มเดินแล้วครับลูกค้าเริ่มเริ่มเริ่มให้การตอบรับครับ อ่ามื้อนี้ลูกค้าจากอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรได้พี่น้อง สั่งผลิตภัณฑ์ชุดที่สองแล้วครับ ก็ผู้ที่ให้ให้ทีมงานให้อีกคนนึงแล้วก็ แล้วก็มารัดเอาอยู่บ้านโนนสวรรค์ครับพี่น้องเอาสินค้าไปส่งซอยกันทำงานครับ
ลุงครับ
ครับผมลูก
ตรงนี้เป็นสระน้ำ
หนูอย่าไปใกล้นะสระนะลูก
ตรงนี้เป็นสระน้ำที่ผมเคยมาครับ
เหลือมีป่าแล้วเปล่าลูก
นี่ครับ
นี่พี่น้องต้นคอยต้นมังไงครับต้นคอย ป่ะป่ะลูกป่ะป่ะเรากลับดีกว่าป่ะ
ไหนต้นข่อย
เนี่ยต้นคอยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยลูกเนี่ยเห็นเปล่ารู้จักต้นคอยเปล่า
รู้จักครับ
เด็กหน่อยเกิดไหม <laughs> มูจักดอกหนูอ่ะพี่ลงพี่เร็ว
รู้จักครับ
รู้จักจริงเหรอ
จริง
จริงเปล่า
จริง จริง
เนี่ยอ้อยอีกเจ้านึงนี่ก็นี่ก็ฉีดได้ครับพี่น้อง ฟื้นฟูดินครับปรับสภาพดินครับเร่งกัน ขยายขยายรากแตกรากครับนี่ กำลังฉีดพอดีครับพี่น้อง ช่วงกระตุ้นครับ กระตุ้นกระตุ้นการเจริญเติบโตครับฟูกรีน โซนอ้อยก็เป็นโซนอ้อยกำแพงเพชรเนี่ยสิเป็นอ่าเป็นเฮ็ดเป็นโซนๆนะพี่น้องเด้อก็สิเป็นโซนอ้อยกับอ้อยครับโซนมันกับมันโซนข้าวกับข้าวครับ โซนผักกับผักผัก อันนี้อันนี้เฮ็ดนาบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าดินมันโน่นครับ บ่มันบ่มันลุม บ่แม่นลุมครับอ่ะไปลูกไป
ครับ
ไปลูกเดินเดินแล้วเดินนะไปข้ามนะไป
ครับลุง
ลุงที่ไหนลุงจริงเปล่า <laughs> หลานหน่อยเงินผมลุง เนี่ยพี่น้องไปจังซี่เลยครับไปผมเรื่อยๆมื้อนี้ก็ไปหลายอำเภออยู่ครับ บัดนี้ก็ไปอำเภอทรายทองวัฒนาพี่น้องอำเภอเมือง อำเภอไทรงามครับ เมื่อวานนี่ไปอำเภอ คลองขลุงครับอำเภอขานุวรลักษบุรีครับ ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง พออ่าสามสี่อำเภอนี่จะเป็นผมดูแลครับ จะดูแล ทางอำเภอพานกระต่ายอำเภอลานกระบืออีกคนหนึ่งครับ ผมผมจะอ่าผมจะโซนนี้ ก็สิทำการตลาดเปิดอ่าเปิดเปิดโตในน้ำโตไปเรื่อยๆครับมื้อนี้กับมื้อนี้ก็ได้เข้าไปหาลูกค้า หลายคนอยู่พี่น้องแต่ว่าจังหวะสิบ่ได้อัดวิดีโอครับแต่ว่าถ่ายรูปมาอยู่หลาย หลายคนแล้วนะครับมื้อนี้ไปแนะนำ เพราะว่าพอลงคนก็ ก็ท่านได้ท่านได้รู้จักว่าผมกลับมาทำเกษตรทำไอ้ผลิตภัณฑ์การเกษตรครับ ก็ต้องเข้าไปโปรโมทนะพี่น้องครับไปนี่นะไปฮอดบ้านฮอด ที่ฮอดทางฮอดทุ่งฮอดท่าพุ่นเลยพี่น้อง ทำการเกษตรเชิงรุกครับ ไปแบบนี้ก็ก็สานความสัมพันธ์กับลูกค้าไปในตัวพี่น้อง ครับ ลูกค้าก็ฮู้จักกันครับก็ไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่บ่ลางคนบ่ได้ไปหากันบ่ได้ไปมาหาสู่กันเป็นสิบปีพุ่นล่ะครับพี่น้องบางบางคนนี่ผมจำชื่อบ่จำคนจำจำชื่อกันบ่ได้ล่ะครับนี่ แต่ว่ายังจำหน้ากันได้อยู่ แต่ผู้ลางคนก็ล้มหายตายจากไปแล้วครับพี่น้อง อืมระวังล้มนะลูกโอ้ล้มเรียบร้อยแล้วไม่เจ็บไม่เจ็บลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว
ผมไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บแล้วลูกโอ้คนคนเก่งจังหลานน้อยก็แล่นเรียนตามมัน ป้าหอยเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องความสุขของการทำงานครับทำงานเชิงรุกกันจังซี่แหละครับ ม่วนดีพี่น้องครับ ม่วนกรุ๊ปเลยแหละผมชอบแบบนี้ชอบลุยๆสไตล์ผมลุยๆครับ นี่แหละ มื้ออื่นก็สิไปแถวอำเภอหยังเนาะมื้ออื่นก็สิขึ้นไปทาง คลองขุงคลองลานบ่ครับมื้ออื่น ไปยังบ่ทั่วหรอกพี่น้องโอ้ใช้เวลาเป็นปีบ่แล้วครับสิทั่ว เพราะว่าแต่ละจุดที่เข้าไปครับก็สิเป็นมีต้องมีต้องมีเวลาพูดคุยกับลูกค้านะพี่น้องเนาะ ครับ พูดคุยทำความรู้จักกันทำความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ครับในน้ำผลิตภัณฑ์ ว่าจังไสเป็นจังไสแน่ใส่จังไสแน่ครับ ต้องใส่อันปริมาณเท่าใดแน่นะครับพี่น้อง แต่ละคนก็จะไปกินข้าวกินปลานั่นเพิ่นบ่ครับ บางคนเฮ็ดแนวอยากน่ากินกินนี่แหละผมก็ได้ คุณแม่ศรีดาแสนอุบลครับอยู่บ้านหนองขามอำเภอขานุครับ กำแพงเพชรนี่ไปย่ำไหนแถว เป็นเฮ็ดกับข้าวให้กินนะครับถ้าบ่กินนี่เพิ่นเครียดเด้อ <laughs> พี่น้อง คุณแม่ก็ได้เครียดเครียดเลยครับ ต้องกินข้าวนำแม่เด้อ พอสำลั่นแสนไอ้ ไอ้บุญงามขำครับพี่น้องก็ดีครับแต่ว่าพ่อก็พ่อก็เสียไปแล้วล่ะนี่คือพ่อฮักแม่ฮักนั่นแหละนี่ก็ได้ลูกค้า ที่สนิทสนมกันมากเลยครับนี่ ดีมากครับ อ่ะมื้อนี้เราก็มาเบิ่งแปลงอ้อยสิบสามไร่กว่าๆนะครับพี่น้องสิบสามไร่กว่าๆเตรียม
จัดไปสิ
ฟูกรีนมาสามซองครับ
ผมอ่านไอ้ดีดีบาโด
ฟูกรีนมาสามซองครับ นี่ก็สิ เพิ่นก็สิให้ดินแห้งอีกจักหน่อยก่อน ก็สิประมาณเอารถไถลงฉีดแหละครับพี่น้อง เพราะว่างั้นฝนถล่มคักโพด ถล่มบักอย่างหนักเลยครับนี่ อ่ะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่กลางป่าอ้อยครับ บ้านโพธนาบ้านโพพัฒนาครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งแปลง แปลงนี้ก็สิเป็นถือว่าเป็นแปลงสาธิตไปในโตแล้วล่ะครับนี่
ลุงครับทำอะไรอยู่ครับลุง ลุงครับทำอะไรครับ
ไปครับไปพี่น้องไป ครับครับผมไปลูกไปไปไปโอ้ย เดินเดินลูกเดิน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  ดันหน่อยก็บอกเก่งขนาดพี่น้อง ผมมาหาโอ้ตั้งแต่ ตั้งแต่เจ้านี่ยังตัวนี้ยังเบเบาอยู่เลยครับตัวนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดขวบแล้วมั้ง ไปอยู่ช่วงที่มาช่วงที่ว่าน้ำลดอะพี่น้องช่วงน้ำหลายๆเนี่ยนางมาแบบนี้บ่ได้แล้วครับ เออแต่เสียดายก็อยู่ย่างย่างย่างตามกันแท้มา กล้องสิสั่นสิกระเทือนจักหน่อยพี่น้องเด้อครับเด้อ ครับ พอทางก็บ่ได้เรียบ อิหยัง เอาออกจากหมู่บ้านนี่ก็สิเริ่มหันหัวกลับแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิไปมืดอยู่อั่น อยู่ร้านที่นอนพอดีครับพอดีพวกผมพักอยู่ร้านที่นอน ร้านที่นอนก็สิเป็นร้านพักแล้วพี่น้องที่นอนที่เหลือก็สิทยอยขายออกนะครับทยอยเซลออกกันละ ผมว่าผมก็สิลุยอันนี้เต็มที่ลุยงานแบบนี้เต็มที่ครับ เพราะว่า เขาออกมาในร้านที่นอนก็ต้องปิดนะพี่น้องเนาะปิดแล้วครับปิดก็ ก็โอกาสที่ว่าจะค้าขายได้คือมันยากแล้วล่ะครับ ออกมาวันนี้ก็แนะนำอันที่นอนที่นอนอยู่ดอกว่าเขามีที่นอนอยู่ อ่าพอดีตา ตาพี่แพ้พี่เผาทุกมากพอดีครับพี่น้อง ครับก็ฝากพี่น้องที่พบเมื่อกี้คลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องนะครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจ ให้กันหลายๆเลยพี่น้องนะครับเด้อมาสู่ชีวิตน้ำกันพี่น้องมาเปิดตลาดฟูกรีนฟูกรีนโกน้ำกันครับ นี่นี่พี่น้อง เฮ็ดตลาดเชิงรุกนะครับเด้อ นี่สไตล์ผมแบบนี้แหละพี่น้องสไตล์ผมแบบนี้เลย ทำการเกษตรเชิงรุก ครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ